ได้เวลาทำถนนหนทางเพื่อเตรียมตัววิ่งดินแล้วครับ เที่ยวแรก6 ล้อถอยไปเท หนุ่มขวัญ เรียบร้อยครับ game over ครับ ติดลม เที่ยวแรกเลยนะ เอาดินแห้งไป ทำถนน ทาง ทำทางครับเตรียมพื้นที่ที่จะวิ่งดินออก สำหรับภารกิจขุดลอกหนองน้ำที่บ้านหินตั้งตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ ขึ้นแล้วครับ จัดไปเที่ยวแรกเอาเลย หนึ่งหลุม คือแรงแต่ขวัญ คือแรงแท้ <laughs> ฮะ ดินเป็นยังเกาะ มันน่วมแห้งบ่
รอบแห้งแล้ว
นี่ครับหลังจากป่าเจาะ เปิดชั้นโคลนออก เราก็จะเอาดินแห้งเนี่ยปูทางเข้าไปโน่นด้านหน้าประมาณ50 เมตรครับ50 เมตรก็จะไปถึง จุดที่จะมีการขุดลอก ซึ่งจุดที่จะมีการขุดลอกก็เริ่มจากจุดนั้น ยาวลงไปนู่นนะครับความยาวเนี่ย190 เมตร ความกว้าง50 เมตร สำหรับพื้นที่การขุดลอก เดินกลับขึ้นไปขุดดินต่อ ตักเอาดินแห้งครับ จากข้างบนเทลงไป แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะตักออกมาเท กบไปคืน ได้ปะครับ <laughs> ข้างหลังนี่เป็นป่าเห็ด ชาวบ้านมาหาเห็ดเยอะเลยครับ เต็มแล้วปล่อยตัว ดันยาวลงไปครับ ถอยยาวลงไป จากถนนลงไปถึงจุดที่เทนี่ก็50 เมตรครับ สบาย มีอัด100 โล ทำหน้าที่ดัมแมน ซึ่งในช่วงนี้รถไถก็กำลังเดินทางมาครับ เดินทางมาจากอำเภอแคนดง ระยะทางก็ พอสมควรนะครับ 30 โลไม่ขาด ออกมาได้ ฮะ ถ้าอัด100 โลเดินไม่ติดลมก็รถก็วิ่งได้ ไปเทอัดกันไว้โน่นแล้วครับ ฮะ
ได้
คุณสร้างเป็นอย่างเขาบอกมาแลน
เป็นจะน่ายตัว <laughs> เป็นตะแกแล้ว
<laughs>
เป็นตะแกแล้ว ดำเลย
ดินดีเนาะเหยียบบ่ยุบเลยไหม
ไม่จะยุบเยอะไปยุบเลยกับพื้นมันน่ะ
นั่นแล้ว สิคุดเขาบ่ไม่โคคุดเขาบ่
เออเขาอยู่ ดำเลย
ขอแบบคุดแล้วไฟลุกน้ำผุขีแน่เด้อ เฮ็ดให้เบิ่งแน่เด้อ
ดินดัน
<laughs> เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมันเบนซินไปราดไว้แล้วเจ้าขูดได้เด้อบูเอาแบบไฟลุกเลย
มีแต่เงี้ยว มีแต่เงี้ยวเอาบ่เงี้ยว
ถามหาให้รถอีกเด้อ
ฮะ มีแต่เงี้ยวเอาบ่ ยามเขาอยู่ก็บ่บอกโอ้ยหนอ
คือสิขาดหลายอยู่ดอกเนาะเนี่ยเบิ่งนี่ เดาจะได้เครื่องเลย
แล้วเดี๋ยวมันสิพัง
สร้างสร้าง สร้าง น้ำมันไม่พอครับเดี๋ยวจะเสียหายเอาพักไว้ก่อนครับ ป๋าจอบอกให้ พักก่อนพักก่อนรอน้ำมันก่อนถ้าแก่กำลังซื้อน้ำมันมาให้ รอยรั่วนะครับ
โอ้ย ไม่บอก
เทได้3เที่ยวทำทาง
บอก นะ มึงออกรถไหมน่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ พักไว้ก่อนสวัสดีครับ